บ เป็นเรื่องที่น่ายินดีเหลือเกินครับ เมื่อคว้าไมค์คว้าแชมป์ได้พาผู้เข้าแข่งขันทั้ง ห้า คนของเรานะครับ ไปปรับเปลี่ยนทรงผมเพื่อให้เข้ากับบุคลิกหน้าตา และเพลงที่เลือกร้องเพื่อให้ทั้ง ห้า คนของเรานะครับ มีความมั่นใจในบุคลิกภาพของตัวเองมากขึ้น จึงได้พาทั้ง ห้า คนของเราไปพบกับอาจารย์ธนากรเชื้อวิวัฒน์ครับ และท่านเองก็ยินดีนะครับที่จะออกแบบทรงผม และลงมือทำให้กับทั้ง ห้า สาวด้วยตัวเองเลย ซึ่งระดับอาจารย์ธนากรนะครับก็ไม่ธรรมดาอยู่แล้ว รับรางวัลมามากมาย งานนี้รับรองว่าทั้ง ห้า สาวของเรานะครับต้องสวยปิ๊งระดับซุปเปอร์สตาร์แน่นอนครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ คว้าไมค์คว้าแชมป์ปีสองซีซั่นสามผมธนากรชวิวัฒน์อย่างวิดิแกนนินี่และโปรมาสเตอร์คลับเราก็มีโอกาสได้มาเปลี่ยนลุคให้กับผู้เข้าประกวดทั้ง ห้า ท่าน ทุกๆซีซั่นที่ผ่านมาเราจะเห็นได้ว่าในสมัยก่อนนั้นนะเมื่อเรานึกถึงนักร้องลูกทุ่ง เราจะได้กลิ่นไอของชายทุ่งลอยมาตามลมนะแต่เดี๋ยวนี้เนี่ยมันไม่ใช่ซะแล้วล่ะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในซีซั่นสามเราได้พบว่านักร้องหน้าตาใสๆบุคลิกเปลี่ยนไป มองดูแล้วไม่น่าเชื่อเลยนะครับว่าเธอเหล่านี้มาร้องเพลงลูกทุ่ง เพราะฉะนั้นเรามาดูกันครับว่าในคราวนี้ในซีซั่นนี้เนี่ยเราได้ออกแบบทรงผมให้เธอดูแล้วสวยใสเป็นนักร้อง เคป๊อปแต่ร้องเพลงลูกทุ่งครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพวกเราทั้ง ห้า คนนะคะก็ได้มีโอกาสนะคะมาที่สถาบันเกตวดีแกนดินีนะคะ ก็รู้สึกดีใจมากค่ะ มาถามความรู้สึกของแต่ละ เค เอ็ม กันนะคะว่ารู้สึกยังไงบ้างที่ได้มาทำผมในวันนี้ เริ่มจากน้อง เอ เค เอ็ม หนึ่ง ก่อนเลยค่ะ
ก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆค่ะ เพราะว่าอยากจะรู้ว่าทำออกมาแล้วจะเป็นยังไง คือว่าหน้าตาเอกก็กลมใช่ไหมคะ อยากให้อาจารย์แบบช่วยแก้ไขรูปหน้าให้หน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
กิฟ เค เอ็ม สาม ค่ะ
ตื่นเต้นเหมือนน้องเอเหมือนกัน ไม่รู้ว่าทรงผมจะออกมาเป็นยังไงอะค่ะ เพราะว่าผมเสียอยู่แล้วก็ไม่รู้อาจารย์จะตัดหน้ามาให้ไหมหรือจะโดนตัดผมเลยอะค่ะ ก็ตื่นเต้นเหมือนกันนะคะ
น้องซินค่ะ
ตื่นเต้นนะคะลุ้นว่าผมจะออกมาเป็นยังไงนะคะ เพราะว่าตอนนี้สีผมมันก็กระด่างกระดำอย่างนี้ อาจารย์ก็คงทำให้ใหม่อะค่ะ
สำหรับปิ๊กนะคะก็ต้องรอลุ้นดูว่าผมจะออกมาเป็นรูปแบบไหนจะเปลี่ยนแปลงไปมากน้อยแค่ไหนติดตามชมดูแล้วกันนะคะ
ตอนหนูนะคะก็รู้สึกตื่นเต้นนิดหน่อยเพราะว่าไม่รู้ว่าเขาจะทำสีผมให้หนูยังไงบ้างเพราะว่าตอนนี้ผมสั้นด้วยค่ะ คือตอนแรกก็ดูดีอยู่แล้วค่ะ ยิ่งทำก็คงจะยิ่งดูดีไปกว่านี้ค่ะ <laughs> งานก็มาติดตามพวกเราค่ะ เพราะว่าตอนนี้ก็กำลังจะเริ่มทำผมแล้ว ไปติดตามกันเลยค่ะ เฮ้
น้องเอในลุคแรกที่เห็นเนี่ยนะครับเธอมีผมที่รวบไว้ตึงสวยก็รู้สึกว่าน่าสนใจมากๆเด็กผู้หญิงคนนี้ดูมีเสน่ห์ผิวพรรณดีเนื่องจากว่าน้องเอเนี่ยต้องไปสอบจึงทำอะไรมากไม่ได้ผมเลือกทำอย่างเดียวอะฮะก็คือเลือกที่จะเคลือบสีผมให้น้องเอเนื่องจากตัดผมไม่ได้ด้วยก็จึงต้องมองว่าถ้าอย่างนั้นให้น้องเอเนี่ยมองดูแล้วมีความเป็นนักร้องได้อย่างไรเราก็เลยเลือกที่จะทำทรงผมให้ดูแล้วเก๋ๆมีบุคลิกของเธอมีสไตล์ของเธอซึ่งไม่น่าเชื่อเลยน้องเอเนี่ยทำอะไรนิดเดียวก็ดูสวยยิ่งถ้าเกิดเธอร้องเพลงให้เราได้ยินได้ฟังกันแล้วเนี่ยนี่แหละฮะเขาเรียกว่าพลังของการเป็นนักร้อง ทำสีพอได้ แต่เคลือบได้ใช่ไหม เดี๋ยวเคลือบสีกันดีกว่าเนาะให้ผมเงาเงาหน่อยเคลือบสีอย่างเดียวพอละ สระผมหนึ่งรอบเสร็จแล้วฉีดซีรั่มไม่ต้องเป่าแห้งเอาหมาดๆพอเดี๋ยวทำสีเคลือบ ไปไปลูกไป
น้ำตาหล่นบนขอบเตียงพี่เอียงไปแล้วไม่รักเหมือนเดิม แบ่งใจให้น้องเพียงไม่กี่ทางไม่นานก็เริ่มออกลายให้เห็น หวังเพียงได้กำไรโอ้พอใจซ่อนเร้นเป็นผู้หญิงทดลอง น้ำตาหล่นบนที่นอนเปียกหมอนยิ่งซับยิ่งซึมเต็มห้อง เมื่อเขานอกใจมันช้ำหรือไทยสุดมองร้องไห้ในห้องเป็นอาจิน เปิดเทปฟังปลอบใจน้ำมันไหลหน่อยไฟทวินเขาจาง น้ำตาไหลพังเต็มทน
โชคดีนะจ๊ะสู้ๆ <laughs>
เอยาดา KM หนึ่ง นะคะ ค่ะหลังจากที่รอมาหลายชั่วโมงแล้วนะคะ เอก็ได้ทรงผมที่ดูแปลกตาดีนะคะ แล้วก็เปลี่ยนเป็นคนอีกคนนึงนะคะ น่ารักดีค่ะ ชอบค่ะ ถูกใจมากเลยค่ะ ก็เสร็จก่อนพี่ๆคนอื่นๆเลยนะคะ เพราะว่า พรุ่งนี้เอติดสอบนะคะ ก็เลยต้องรีบกลับอาจารย์ธนากรก็ไม่สามารถเปลี่ยนสีผมของเอได้นะคะ เพราะว่าเข้าสอบไม่ได้นั่นเองนะคะ ก็เลยเคลือบเงานะคะ แล้วก็ผมก็เลยดูมีสุขภาพดีขึ้นมานะคะ ดูดีมากๆเลยค่ะ ชอบมากๆเลยค่ะ ขอขอบพระคุณมากๆเลยนะคะสำหรับอาจารย์ธนากรนะคะ ที่ได้ทำทรงผมของเอนะคะ ได้น่ารักอย่างนี้นะคะ ขอขอบพระคุณมากๆค่ะ ทางรายการคว้าไมค์คว้าแชมป์ช่องแฟนทีวีนะคะ ที่ให้โอกาสดีๆกับเอนะคะ ได้เปลี่ยนตัวเองใหม่ในวันนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบพระคุณมากๆค่ะ ช่วยฝากเชียร์เอด้วยนะคะ ก็เป็นกำลังแรงใจแรงเชียร์ให้สาวใต้คนนี้ด้วยนะคะ ขอให้เอได้ไปสู่ฝันของเอที่เอตั้งใจไว้นะคะ ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้กันเยอะๆเลยนะคะ โหวตกันให้เอมากๆเลยนะคะ โดยพิมพ์ KM1 แล้วก็ส่งมาที่เบอร์ สี่สองสี่สองแปดแปดเก้า นะคะ เอจะทำให้เต็มที่ที่สุดเลยค่ะ สู้ตายค่ะ ขอบคุณค่ะ
ในกรณีของน้องปันปันน้องปันปันอย่างที่ผมบอกตั้งแต่แรกนะครับว่ามันไม่ใช่กลิ่นอายของนักร้องลูกทุ่งอย่างที่เราเคยนึกภาพฝันไว้ในสมัยก่อนเราจะพบว่าหน้าตากระเดียดไปทางกลิ่นไอลูกกรุงแถมยังมีเคป๊อปติดเข้ามานิดๆด้วยซ้ำไปเมื่อเราจะนึกถึงนักร้องลูกทุ่งคนนี้เนี่ยผมกลับมองว่าผมจะเติมกลิ่นไอของความเป็นเคป๊อปของเธอเนี่ยให้แรงขึ้นไปอีกแต่เมื่อเธอมาร้องเพลงลูกทุ่งแล้วมันจะเกิด contrast เกิดขึ้นและตรงนี้คือคือเสน่ห์ผมจงใจที่จะดีไซน์แบบผมให้น้องปันปันเนี่ยให้เป็นผมบ๊อบสีผมของน้องปันปันนี่นะฮะตอนแรกที่ผมเห็นเนี่ยมันเป็นสีส้มมากมันทำให้สีผิวของเธอซีดไปนิดหนึ่งผมก็เลยจงใจที่จะกลบสีให้เป็นสีน้ำตาลเราเลือกที่จะเก็บสีที่เป็นสีส้มของเธอเก็บไว้ตรงนี้ในหลักการของการดีไซน์เนี่ยช่วยทำให้เราทำงานได้เร็วแต่ว่าทำให้เกิดความน่าสนใจในเนื้องานทำให้ดีไซน์ของเราดูเก๋ในขณะเดียวกันก็ประหยัดเวลาด้วยแล้วมันทำให้น้องปันปันดูเท่อย่าบอกใครยิ่งเมื่อเธอร้องเพลงแล้วท่านผู้ชมครับนี่แหละครับนักร้องลูกทุ่งสไตล์เคป๊อปคนแรก มาแย้ว <laughs> วันนี้ยี่สิบเท่าไหร่เอ่ย
ถ้าสวยไม่เลิกทำไม่ได้หรอก
เคยสระผมไหม ตาลใดผมน้องปันปันแน่จานทีไม่ต้องไปสนใจเส้นล่างหรอก ฉีดน้ำฉีดน้ำเส้นบนเนี่ย แล้วไดเส้นนี้ลงให้อาจารย์ ไดเป็นบ๊อบอะ เฉพาะผิวบนเนี่ย เดี๋ยวเราอาจจะมีการซ่อนผมเส้นในแล้วทำให้มันเหมือนก็เป็นผมบ๊อบสั้นแค่นี้ เท่ๆ
มวยผมดำน้ำบ่
ตัดจริงๆก็แค่นี้เองนะเนี่ย แค่นั้นก็ยังเหลืออยู่นะ ตัดจริงไปเลย
แล้วแต่อาจารย์ว่ามันดีโอเค
เยี่ยมไปล้างผม
เต้นตื่นเต้น สวยปะเก๋ไหมชอบไหม ชอบไหมชอบไหม
ได้ทั้งสองข้าง ข้างไหนก็ดูเป็นเกาหลีทั้งหมด สาวเกาหลี
คงเป็นเวรกรรมที่ฉันเคยทำชาติที่ผ่านมา รักใครเลยได้น้ำตา ตอบแทนมาอีกครั้งจนได้ ล่าสุดที่เจอไม่รู้ว่าเธอมีเจ้าของใจ มาเห็นความจริงเมื่อสาย ได้แต่ร้องไห้ปลอบใจผิดพลั้ง
ค่ะวันนี้ก็รู้สึกดีใจมากเลยค่ะ แล้วก็เป็นเกียรติมากเลยที่ได้มาทำผมที่สถาบันเกตวดีนะคะของอาจารย์ธนากร ช่วงแรกๆตอนที่มานะคะก็ ก็รวบผมมานะคะ ก็ไม่รู้ว่าจะทำผมทรงอะไรค่ะ ก็รวบอย่างเดียว และทีนี้อาจารย์ก็ได้ให้คำแนะนำนะคะว่าถามก่อนว่าอยากจะตัดทรงอะไร แต่คือหนูก็บอกว่าแล้วแต่อาจารย์เลยแต่ว่าคงความยาวคงประมาณเท่าเดิมอะค่ะ แต่อาจารย์อยากให้ตัดบ๊อบเพราะว่า หนูเป็นคนหน้ายาวเหมือนกับหน้าเฉียวอะค่ะ หนูก็เลยโอเค ก็แล้วแต่อาจารย์ละกันถ้ามันโอเคทำให้หนูดูดีขึ้น ก็แล้วแต่อาจารย์เลย อาจารย์ก็ลงมือตัดค่ะ แล้วก็ผลสรุปออกมาก็เป็นอย่างนี้ค่ะ น่ารักไหมคะ ก็เป็นวันสุดท้ายของหนูแล้วนะคะ ที่ได้มาทำกิจกรรมดีๆนะคะ ได้มาทำผมเรียนเต้น เรียนร้องเพลง แล้วก็ อัดเสียงที่ห้องอัดสบายใจนะคะ ของครูสลาคุณวุฒินะคะ ถึงจะเป็นช่วงเวลาระยะเวลาสั้นๆนะคะ ที่ได้เรียนแต่ว่าหนูก็จะพยายามที่เก็บเกี่ยวประสบการณ์ให้มากที่สุดนะคะ ที่อาจารย์ได้สอนไปนะคะ ก็รู้สึกดีใจมากเลย แล้วก็ขอขอบคุณรายการคว้าไมค์คว้าแชมป์นะคะ แล้วก็ช่องแฟนทีวีนะคะ ถ้าผู้ชมทางบ้านตอนนี้ได้ได้ชมอยู่นะคะ ก็ถ้าใครรักหนูนะคะ เชียร์หนูพิมพ์ KM2 ส่งมาที่ สี่สองสี่สองแปดแปดเก้า ค่ะ แล้วก็ขอให้ผู้ชมทางบ้านทางจังหวัดสมุทรสาครนะคะ ช่วยเป็นกำลังใจให้หนูด้วยค่ะ
ร่วมเชียร์ร่วมโหวตให้กับพวกเขาได้โดยพิมพ์ เค เอ็ม ตามด้วยหมายเลขแล้วส่งมาที่ สี่สองสี่สองแปดแปดเก้า รางวัล Popular Vote รอพวกเขาอยู่ มาแห่ เค เอ็ม หนึ่ง นะครับ เอยาดา แม้จะติดเรื่องของการเรียนนะครับ ไม่สามารถย้อมสีหรือดัดผมได้นะครับ แต่ทรงผมที่อาจารย์ธนากรได้ออกแบบในวันนั้นนะครับ ก็ทำให้เอยาดาของเราแม่ดูสวยแล้วก็มีใบหน้าที่เล็กลงด้วยทรงผมที่อาจารย์ธนากรได้ออกแบบให้อีกด้วย และที่ถูกใจอาจารย์สุดๆนะครับ ก็เห็นจะเป็น เค เอ็ม สอง น้องปันปันของเรานี่แหละครับ ที่ยอมให้อาจารย์ธนากรนะครับ หั่นผมที่หวงแหนของเธอ เพราะว่าเธอนะครับเชื่อในฝีมือของอาจารย์ธนากร ว่าต้องทำให้เธอสวยแล้วก็เก๋ไก๋แน่นอนครับ และก็จริงอย่างที่เห็นครับ แหมดูสวยสดใส และก็มีกลิ่นอายของ เคป๊อป แบบเกาหลีอีกด้วย ส่วนคนที่เหลือนะครับ ใครจะย้อมใครจะดัดมากมายแค่ไหนช่วงหน้ามาติดตามกันต่อครับ